สวัสดีครับกลับมาพบกับผมยกพาคินในรายการวุฒิธทติศองทางสถานีวิทยุกระจายเสียง919กองบัญชกาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยทาง FM 99.5 m h z AM 1521ก h z ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง919นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณฟังให้ติดตามไปมพร้อมกันครับ ช่วงแรกของเราในวันนี้ช่วงของพักลบพ,พัฒนาครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์บรรเทาสาธารณสัง,งานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการห่งมัฒนา,า,าได้จัดกาลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยพร้อมด้วยเรือลูมิเนียมท้องแบนรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กให้บริการรับส่งประชาชนที่รับความเดือดร้อนไม่สามารถสัญจรไปมาในพื้นที่ที่ประสบปัญหาอุทกภัยบริเวณถนนสถิตนิมานการอำเภอวลินชำราบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ